สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
อ่ะ
StockSignal ของเรานะครับก็วันนี้ก็อยู่กับแม็กซ์นะครับแล้วก็ พี่เอกไม่อยู่นะครับวันนี้มีพี่ไนท์มา
พี่เอกนะเด็กลง
พี่เอกหน้าเด็กลง
<laughs> โอเค
ครับก็วันนี้ตลาดก็บวกขึ้นมา
อ่ะ
9 จุดนะครับพี่ไนท์ก็ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า sector ไหนที่เป็นตัวดึงตลาดขึ้นมาวันนี้ครับก็วันนี้เห็นพี่ไนท์เปิดขึ้นมาพอดีเลยนะครับก็ ตัว Impact ตลาด Number 1 น่าจะเป็นตัว Delta ถูกไหมครับ แล้วก็แก๊งอิเล็กเลย
อ่าใช่ครับ
วันนี้เห็นขึ้นมาทั้งแก๊งเลยครับ ก็จะมีแก๊งตัวอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ถ้าดูรายตัวถูกไหมครับพี่ไนท์ก็จะมีตัว
ครับ
เป็นตัวซิก้าวันนี้ขึ้นมาแรงอยู่ ที่ 15% แต่ว่าถ้าดูเกาะกลุ่มก็อาจจะเกี่ยวกับตัวคริปโตถูกไหมครับพี่ไนท์ก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาแตะกันแต่ว่าอ่ะมาเข้าส่วนตัวอิเล็กก่อนละกันว่าวันนี้ขึ้นมาทำไมครับพี่ไนท์
อ่า ครับ อ่ะขึ้นมาทำไมก็คือถ้าเราดูจริงๆนะ Impact นะตลาดขึ้นมา 9% นะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าไปดูเบรกจริงๆเราจะพบว่ามีอยู่2กลุ่มนะที่ขึ้นมาถ้าเป็นหลาย sector ที่ขึ้นมาก็คือเกินครึ่งแล้วอ่ะประมาณสัก 4% กว่านะครับก็ประมาณ Elect กับตัว Commerce 2กลุ่มนะครับซึ่งจริงๆก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ด้วยแหละนะครับส่วน Elect นะขึ้นมา Impact ไปประมาณสัก2จุดใช่ไหมก็ Delta คนเดียวก็ปาไป2จุดแล้วจริงๆก็คือ
ครับ
Delta ขึ้นนั่นแหละนะครับก็อย่างที่เรามองกันนะว่าวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคนอาจจะไปคิดว่า Delta อาจจะหลุดเซ็ต50แต่ว่าพอเริ่มเข้าใจเรื่องของตัว judgment บางอย่างนะที่ทางตลาดหรือว่าทาง ผู้กำกับดูแลตรงเนี้ยที่คนที่เป็นคนเอาเข้าออกก็อาจจะมีเรื่องของเกณฑ์ต่างๆที่อาจจะใช้ดุลพินิจอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับคนก็อาจจะมาเก็งเรื่องของ Delta กลับมาอีกนะครับแต่ว่าตัว Delta มันก็เป็นเหมือน trading ตามภาพตลาดด้วยนะถ้าตลาดขึ้นมันก็ Delta ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของภาพพื้นฐานอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะแม้ตัวปัจจัย ต่างๆก็ประชุมอะไรต่างๆก็จบไปแล้วนะครับปัจจัยต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่ว่าอาจจะแตะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่สมมุติว่าถ้าคนอยากจะเอาภาพ macro นะครับมาเชื่อมโยงนะว่าเราจะต้องติดตามอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะไปเปิดดูในบทวิเคราะห์ที่เป็นรอบด้านอะไรพวกนี้ได้นะครับเราก็จะมีเขียนไว้ให้นะครับพอดีมันใกล้จะเข้าสู่ในช่วงที่จะมีปัจจัยหลักๆที่จะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจที่เป็นของประเทศในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศคือสหรัฐนะครับตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของอย่างตัว CPI หรือเงินเฟ้อไทยนะครับก็จะประกาศในวันพฤหัสก็คือพรุ่งนี้ละนะครับแล้วก็การส่งออกของจีนอีกนะครับแล้วก็พวกตัวเลขสำคัญที่จะเป็นตัว leading indicator ของตัวเงินเฟ้อนะอย่างพวก non farm payroll หรือว่าอัตราการว่างงานพวกเนี้ยนะครับอันนี้สำหรับใครที่เป็นสายแบบ econ นะอยากจะติดตามเนี่ยก็รอติดตามอัปเดตได้ใน2วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว key หลักๆนะครับในภาพของเศรษฐกิจแต่ทีนี้ที่แม็กถามเมื่อกี้เดลต้าขึ้นมาเพราะอะไรก็คือถ้าเราดูตัวเลขพวกเมื่อกี้ก็คืออาจจะยังไม่ได้เกี่ยวอะไรมากนะครับก็ดังนั้นก็คือขึ้นมาเพราะว่าเขาอยากจะขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็คง trading กันไปนะสำหรับกลุ่ม Elect ก็คือหลักๆเป็นเดลต้าครับแม็ก
ครับงั้นก็มีกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาที่พี่ไนท์บอกก็กลุ่ม commerce ถูกไหมครับเห็นพี่ไนท์มีพูดเรื่องตัว e-refund ด้วยเดี๋ยวให้พี่ไนท์อธิบายเลยละกันครับผมเป็นยังไง
แต่ ครับผมก็จริงๆกลุ่มที่มีประเด็นจริงๆก็คือกลุ่ม commerce นะที่ขึ้นมาวันนี้นะครับเดลต้าก็เป็นตัวที่ trading เนาะส่วน commerce เนี่ยที่มีประเด็นวันนี้เพราะว่ามีเรื่องของครม.นะครับก็มีการ เรียกว่าเมื่อเย็นวันจันทร์แล้วแหละก็มีข่าวเรื่องที่อนุมัติเห็นชอบนะครับในส่วนของมาตรการ e-refund นะครับตอนแรกจะใช้คำว่า e-refund เนาะแต่ตอนนี้รู้สึกชื่อมันจะออกมาแล้วมีหลาย e เลยนะ Easy e-receipt นะครับก็คือโอเคเป็นชื่อว่า e-refund แล้วกันนะก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะตัวนี้ก็คือเป็นโครงการที่เป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาหนึ่งทีแล้วก็บอกว่าจะทันหรือไม่ทันอาจจะไม่ทันรอบนี้นะครับก็สรุปว่าออกมาแล้วก็คือน่าจะทันรอบนี้ก็คือเป็นรอบของวันที่1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์นะครับถามว่า ตรงเรื่องวันนี้ผมที่ไฮไลท์ไว้ทำไมนะครับก็เพราะว่ามันมีความสำคัญตรงที่มันไปเกี่ยวเนื่องกับปีที่แล้วพอดีนะครับซึ่งมันเป็นช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็คือ1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์เหมือนกันนะครับดังนั้นกลุ่ม commerce เดิมทีถ้าสมมติว่าโครงการนี้ไม่ทันนะก็คือในช่วง Q1 ฐานของปีที่แล้วมันจะสูงมากเพราะมันมีโครงการนี้เข้ามาช่วยแต่ถ้าตอนแรกที่คิดว่าไม่ทันกันก็คือมันก็จะถูกเลื่อนออกมาใช่ไหมตัวปีที่แล้วเทียบกับปีนี้ก็อาจจะไม่ได้โตมากนะครับสำหรับตัว
ครับ
commerce แต่พอมันมีโครงการนี้ออกมาปุ๊บก็จะช่วยคลายความกังวลเรื่องนี้ไปสำหรับตัว e-refund นะครับแต่ว่าสิ่งที่มัน เซอร์ไพรส์หรือว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะแต่มันเป็นไฮไลท์มากกว่าก็คือตัวยอดการใช้จ่ายนะครับที่ตัว 50,000 บาทตรงนี้นะครับต่อคนนะครับถ้าไปดูปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วมันอยู่ที่3+1นะครับก็คือ 40,000 นะถ้าใครจำกันได้ก็คือ
ครับ
40,000 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเหมือนกับการใช้ลดหย่อนภาษีต่างๆนะครับแล้วก็ ใน 30,000 เนี่ยก็คือใช้ทั่วๆไปแบบที่เราเข้าใจกันได้ แต่ว่าอีก 10,000 เนี่ยมันจะต้องไปใช้ผ่านพวกบริการที่เป็นออนไลน์นะครับ มันก็จะมีความยากนิดนึง แต่ว่าปีนี้โยนเข้าไปยอดสูงกว่าด้วย แล้วก็ใช้เข้าใจง่ายด้วย ก็คือเป็นเรื่องของพวกร้านอาหาร แล้วก็บริการต่างๆนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะ ตรงนี้ก็ผลกระทบเป็นไงนะก็น่าจะไปอยู่ที่พวกกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Big Ticket นะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าจะซื้อของใหญ่ก็คือจะไปซื้อในช่วงนี้แหละนะครับ ก็ใน Q4 อาจจะกระทบนิดนึงอาจจะถูกเลื่อนไปนะปีที่แล้วก็ถูกเลื่อนทีนึงแล้วดังนั้นเทียบ year on year มันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะครับ แต่ว่าเดิมที Q4 มันอาจจะมีคนที่รอซื้อของช่วงเทศกาลก็อาจจะเลื่อนไปตอน Q1 นะครับ ก็พวก Big Ticket ต่างๆนะก็ถือว่าเป็นบวกนะไม่ว่าจะเป็นพวกที่เป็นห้างนะ CPN นะครับ CRC พวกเนี้ยนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวพวกอุปกรณ์มือถือต่างๆ หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆอย่าง Com7 พวกเนี้ยก็น่าจะ ค่อนข้างได้รับผลบวกกันยกแผงนะ ยิ่งยอดมัน cover แบบ เรียกว่าเป็นยอดการใช้จ่ายของสิ่งพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอาจจะเพิ่มให้นะหลายคนอาจจะลืมกลุ่มนี้ไปนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของพวกกลุ่มตกแต่งบ้านนะครับ กลุ่มซ่อมแซมตกแต่งบ้านพวกนี้ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะขึ้นมาเล่นได้ด้วยเหมือนกันกับธีมนี้อย่างตัว ILM ที่ขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะไปมองพวกแบบ Home Pro อะไรพวกนี้บ้างที่มันซึมๆอยู่ Q1 มันอาจจะพอกลับมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงนะครับที่ทางนักวิเคราะห์ก็อาจจะเสริมมาให้หน่อยที่คนลืมและลืมจริงๆก็คือตัวออนไลน์นะก็คือตัว
ครับ
MEB นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะมีการจัดแพ็กเกจอะไรขึ้นมาให้มันสอดรับกับตัวนโยบายพวกนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเรื่อง e-refund ครับ
โอเคครับก็ อาจจะให้พี่ไนท์ช่วยเปิดตัวกราฟ มาดูสักเรื่องมาตัวสักตัวสองตัวแล้วกันนะครับว่าเรามาดูตัวไหนดี
จริงๆถ้าแบบเอาแบบรวมตามตรงไปตรงมาเลยนะมันก็คงต้องเป็นห้างนะครับ
ครับ
อย่างถ้าเราดูตัว CPN นะครับ ก็เรียกว่าราคามันก็เป็นตัวที่ขึ้นมาแล้วก็แข็งน่าจะแข็งสุดเลยมั้งในกลุ่ม commerce นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของตัวต้นทุนที่มันบริหารดีขึ้นด้วย มีเรื่องของการปรับค่าเช่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมากระตุกเรื่องของตัวตรงนี้น่าจะเป็นฐานใหม่แล้วนะประมาณแนวรับแถว67นะครับ ก็น่าจะเป็นฐานใหม่66 67นะครับ ก็ถ้าเป็นการ trading จากประเด็นนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็เคยคิดว่าไปแถวๆสัก70ก่อนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไป72ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญของตัว CPN นะครับ เอาอีกตัวไหม
ได้ครับ
CRC นี่ช่วงที่ผ่านมาก็ย่อลงมาแล้วก็มายืนๆนะ ก็แถวนี้ก็น่าจะเป็น สร้างฐานใหม่นะครับ เป็นแนวรับใหม่ขึ้นมาแถวๆสัก38นะครับ ตอนนี้ก็พอยืนได้แล้วแหละ ตอนแรกก็กลัวจะหลุดกัน แล้วก็มีการกระตุกขึ้นมาให้นะ ตัวแนวต้านก็คงไปอยู่ที่แถวๆประมาณสัก40บาทประมาณนี้นะครับสำหรับ CRC นะ คอม7นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คน กลัวหรือว่า เรียกว่าจะเล่นก็กลัวจะมือขาดตลอดนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าเราก็พักเชียร์กันมาสักพักนึงแล้วนะครับแล้วก็เพื่อให้มันสร้างฐานใหม่ก่อนเพราะมันลงมาค่อนข้างแรงนะก็ตอนนี้นอกจากตัว
ครับ
Elephant เขามีเรื่องของรถ EV ด้วยนะครับก็ตัวอะไรนะยี่ห้ออะไรแม็กไอออนเหรอที่เขาก็จะมีการขายเป็น
ครับ
dealer ด้วยก็อาจจะได้ Motor Expo ไปด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่อง Elephant ไปด้วยแน่นอนว่า Rule of Thumb ของ Elephant เนี่ยพวกมือถือนะครับคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยเป็น cycle ของการเปลี่ยนพอดีนะครับก็น่าจะเข้าทางพวก Com7 JMart อะไรพวกเนี้ยนะครับพวก Y อะไรพวกนี้หรือ SPVI พวกนี้ด้วย
โอเคครับก็
อยากได้อะไรอีกครับ ต่อเลยครับ
อ่ะ ครับก็กลุ่มที่พาขึ้นมาแล้วเรามาดูกลุ่มที่พาลงดีกว่าครับพี่ไนท์วันนี้ผมก็เห็นกลุ่มโรงพยาบาลติดตัว Top Impact อยู่2ตัวนะครับตัวบำรุงราษฎร์กับตัว BDMS ครับก็อาจจะพามาดูตัวกราฟก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับก็เอา BDMS ก่อนเนาะตัวที่จริงๆตัวถ้าเราดูทรงเหมือนกับเป็นตัวที่นำเพื่อนลงมานะคือเดิมทีก็จะไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับก็เอาตัวอื่นขึ้นก็ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาธีมใหญ่ๆก่อนแล้วกันในเชิงกลยุทธ์ก่อนว่าการลงของกลุ่มโรงพยาบาลรอบนี้มันเป็นเหมือนกับการลงยกแผงแต่ถ้าเราไปดูตัวเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากเนาะแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
Q4 มันก็ไม่ใช่ High Season เหมือนกับ Q3 อยู่แล้วในแง่ของตัว กำไรเนาะแต่ว่าที่ลงมารอบนี้ถ้าเราไปสังเกตการ shift กลุ่มนะเราจะเห็นว่า มันเหมือนจะเป็น shift จากกลุ่มที่มันเป็น ที่เรียกว่าเป็น beta อะไรพวกนี้นะครับเข้าไปที่กลุ่มที่มันเป็น hunting alpha ได้มากขึ้นนะเราจะสังเกตพวกหุ้นที่เป็นพวกหุ้น mid cap หรือว่าหุ้นกลางเล็กหลายๆตัวขึ้นมาเล่นได้นะหรือว่าหุ้น commerce พวกนี้หรือว่าท่องเที่ยวก็เริ่มกล้าเล่นแล้วนะครับแต่ว่ากลุ่มที่เงินเคยไปกองอยู่หรือว่าไปพักอยู่อย่างตัวที่มันเป็นdefensive อย่างพวกโรงพยาบาลเนี่ยก็เริ่มมีเงินออกนะครับก็ดังนั้นก็วันนี้ก็เข้าใจว่าธีมหลักๆมันคงเป็นเรื่องของการ เงินออกนั่นแหละนะครับเพื่อจะสวิตช์กลุ่มไปกลุ่มอื่นนะครับดังนั้น BDMS ตรงเนี้ยหุ้นหวีตัวเนี้ยนะครับเป็นหวีตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะก็ลงมาแถวๆนี้แล้วนะครับก็คิดว่าถ้ายังไม่มีเล่นขึ้นได้ไหมก็คงยังไม่ค่อย work นะมันเป็นเรื่องของธีมตลาดน่าจะเป็นช่วงขา rebound ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีแล้วนะครับก็อาจจะยังพอถือลุ้น rebound ขึ้นไปได้นะครับก็ไปยืนได้นะครับแต่ว่าถ้าหลุดสักประมาณ25ก็อาจจะหาจังหวะตัดขาดทุนได้นะครับสำหรับกลุ่มนี้ ส่วนบำรุงราษฎร์จริงๆก็มันลงมาเยอะแล้วนะลงมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ทำท่าเหมือนจะกลับไปขึ้นนะเหมือนจะกลับไปฟื้นนะแต่ปรากฏว่าวันนี้ก็ลงมาอีกนะครับก็ลงมาแนวรับแถวๆสัก2 10ถึง21 215 216อะไรอย่างนี้อีกรอบนะครับก็เป็นแนวรับที่เป็นเส้นศักดิ์สิทธิ์แถวๆนี้นะครับที่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะเจอกันที่จุดใหม่เลยก็ได้นะ ไม่รู้ต้องหาแนวรับใหม่แต่ว่าเข้าใจว่าแถวๆสัก210เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะครับสำหรับที่ใครที่ trading นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเล่นนะ เข้าใจว่าตัวนี้มันอาจจะ
ครับ
แนวโน้มมันอาจจะไม่ได้ support ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่อาจจะขึ้นแล้วขึ้นผิดทางอ่ะถ้าเป็นภาษาพี่เอกคือผิดทางก็ต้องแก้เกม
ครับ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
ก็อาจจะต้องรอนักวิเคราะห์เรา
โอเคก็เดี๋ยวรอดูเทรนตอนบ่ายทีนึงนะว่าจะเลิกเล่น <laughs> หรือว่าจะเล่นต่อดอกตัวบำรุงราษฎร์อ่ะต่อเลยครับ
ครับก็สำหรับบำรุงราษฎร์ก็อาจจะต้องรอพี่โดโดมาอัปเดตเราอีกทีนะครับพี่ไนท์
ได้ครับ
อีกตัวหนึ่งที่ผมสังเกต ที่เอาตลาดลงมาครับวันนี้ก็คือปตท.สผ.ครับแล้วก็ฝั่ง Research เราก็มี บทวิเคราะห์ตัว Commodity ถูกไหมครับพี่ไนท์ทุกวันพุธอยู่แล้วก็ เรามาดูฝั่งนี้เลยแล้วกันครับ
ตัวสผ.ก็ตามน้ำมันเลยนะ <laughs> คือน้ำมันลง
ครับ
<laughs> ตัวจริงๆก็จริงๆเป็นไอเป็นเหมือนเป็นแชร์กันแล้วกันนะเป็นความรู้ว่าเวลาเล่นปตท.กับปตท.สผ.เนี่ยตัวปตท.สผ.เนี่ยคือจะเล่นตามน้ำมันแต่ว่าปตท.เนี่ยมันคือตัวที่ใหญ่กว่านะน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะมีส่วนธุรกิจที่เป็นแก๊สหรือว่าธุรกิจอื่นๆอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นถ้าเราสังเกตวิธีการเล่นตัวใหญ่2ตัวเนี้ยที่มันต่างกันคือทำไมน้ำมันลงแต่ว่าตัวปตท.ขึ้นแต่ว่าตัวสผ.ลงนะครับก็อาจจะไปตีความให้อย่างนี้นะอย่างตัว OR พวกปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในตัวปตท.เนาะมันก็อาจจะถ้าเราไปสังเกตดูนะ OR ก็เล่นนะก็แสดงว่าจริงๆคนอาจจะไปคิดว่าน้ำมันลงแล้วก็เข้าสู่ช่วงซีซั่นของการเติมน้ำมันด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นช่วงท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ด้วยก็ volume ในการขายก็อาจจะดีก็จะไปบวกกับพวก OR ด้วยแล้วก็อาจจะไปบวกกับปตท.ด้วยแต่ปตท.มันก็มีธุรกิจแก๊สที่เขากำลังแลนตัวแหล่งเอราวัณขึ้นมานะก็จะทำให้ตัว volume การขายมันก็ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งตัวที่กดดันของตัวกลุ่มปตท.คือตัวสผ.นี่แหละราคาน้ำมันมันลงมันก็เลยลงไปด้วยนะครับดังนั้นตัวกลุ่มปตท.ตอนนี้นะครับถ้าเอาตัวใหญ่ชนกันเนี่ยตัวปตท.ปตท.สผ.กับ OR เนี่ยถ้าชอบสุดตอนนี้ก็จะเป็นตัว OR นะครับแล้วก็ตัวปตท.นะครับแล้วก็ตัวสผ.อาจจะเลี่ยงไปก่อนก็ต้องดูทรงราคาน้ำมันด้วยมานี่ครับสำหรับตัวปตท.
ครับ โอเคครับงั้นก็มาเข้าสู่ตัว Paper Commodity ของเราเลยแล้วกันครับพี่
ได้ครับก็ตัวจริงๆไฮไลท์วันนี้จริงๆมันน่าจะเป็นเรื่องเรือเนาะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็จริงๆต้นสัปดาห์นี้นี่แหละที่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเราเห็นตัว BDI นะครับหรือว่าตัวค่าระวางเรือเทกองนะเรือมี2อันเรือตู้เรือเทกองนะตัวเรือเทกองขึ้นมาค่อนข้างกระโดดเลยนะครับประมาณ 40-50% นะครับถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านะครับก็หลักๆเลยเป็นการขึ้นมาจาก ตอนคือคนอาจจะไปตีความกันว่า demand supply อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าทำไม demand supply มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้นะครับมันก็ต้องมีประเด็นแหละว่ามันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้มันต้องมีเรื่องอะไรนะครับก็พยายามนักวิเคราะห์ก็ไปหามาแล้วนะครับก็ไปดูจากข่าวมาแล้วก็เข้าใจว่ามันมีเรื่องเหมืองที่จีนนะครับบางเหมืองที่มันอาจจะโดนปิดไปหรือว่าโดนให้หยุดทำการไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะไปหาดูข่าวรายละเอียดกันได้นะครับทำให้คนอาจจะไปเก็งกันว่าพวกเรือเทกองก็คือเรือที่ขนส่งไอ้พวกวัตถุดิบพวกนี้นะครับก็อาจจะ มี demand ในจากฝั่งจีนเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า พอพวกเหมืองต่างๆมันเริ่มปิดการที่จีนเขาจะผลิตแล้วก็ supply ตัวถ่านหินภายในประเทศมันก็จะน้อยลงแปลว่าเขาต้องขนจากอินโดหรือขนจากประเทศอื่นๆเนี่ยไปที่ตัวจีนได้มากขึ้นนะครับดังนั้นตัวค่าระวางเรือมันก็เก็งในเรื่องของ demand ขึ้นมานะครับมันเข้าใจว่ามันก็คงจะมีออเดอร์บางส่วนเข้ามาจริงๆแหละทำให้ค่าระวางเรือมันขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้กลุ่มเดินเรือวันก่อนก็ขึ้นมายกแผงเลยแต่ว่าวันนี้ทำไมครับแม็ก แต่โดนเคหัวลงไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับตัว BDI มันขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มย่อแล้วนะครับก็อย่างที่ถ้าไปดูรายการเช้าแล้วก็บอกกันนะว่าตอนที่ให้ trading ตอนที่มันเริ่มขึ้นมาแถวๆเนี้ยก็ยังไม่ค่อยกล้าเคาะนะไม่ค่อยกล้าเคาะมาเคาะอีกทีเคาะประมาณ 3,000 นี้ก็โดน take profit กันลงไปนะครับก็คิดว่าคงต้องดูกันไปอีกระยะนะถ้าจะเล่นตอนนี้เก็งตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าตัวปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยบวกนะมันเฉลยออกมาแล้วนะครับดังนั้นก็ต่อไปมันก็คงอยู่ที่ demand supply หลักๆแล้วมันก็คงไม่ได้เล่นกว่าเหมือนกับตอนนี้นะยกเว้นมันจะมีเรื่องที่ประเด็นเป็นพวกนี้เข้ามาเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีแค่นี้จริงๆมันต้องเป็นเฟสของการ take profit แล้วสำหรับพวกกลุ่มเรือนะครับอีกส่วนหนึ่งนะถ้าเราไปดู robot trade นะครับมันก็เรียกว่ามาเทรดกลุ่มเรือด้วยแหละนะครับนอกจากเราเล่นกันเองแล้วก็มีหุ่นยนต์มาช่วยเล่นด้วยนะครับ 30-40% กลุ่มเรือทั้งนั้นเลยทำให้วันก่อนราคาหุ้นกลุ่มเรือก็กระโดดขึ้นไปเยอะด้วยนะครับก็ระวังแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเข้าตอนนี้ก็น่าจะไม่ใช่จังหวะเข้าแล้วอาจจะเป็นจังหวะรับของแทนนะครับสำหรับคนที่เข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ ไปต่อเลยครับ
ครับสำหรับกลุ่มเรือแม็กกับพี่เอกก็มีแตะไปแล้วล่ะแหละครับ
ครับ
ตอนต้นอาทิตย์ครับแต่ว่าก็นี่พี่ไนท์ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอ่ะ
ครับ
ก็ส่วนต่อไปครับฝั่ง Research ของเราก็มีตัว Paper เจาะลึกของตัว CPF ครับซึ่ง ก็เป็นกลุ่มที่แม็กกับพี่เอกก็มีการพูดถึงมาอยู่เรื่อยๆและก็อาจจะมาสรุป4หัวข้อหลักละกันนะครับที่
ครับ
ฝั่งนักวิเคราะห์เรามีให้มาครับก็คือส่วนที่1นะครับก็คือ ตัวหมูเถื่อนละกันนะครับที่สถานการณ์ปีหน้าน่าจะดีขึ้นอันนี้เราก็มีการแตะไปเรียบร้อยแล้ว
ช่วยกันกินหมดแล้ว
ซึ่งจะสอบ <laughs> อะไรนะครับ
<laughs> ช่วยกันกินหมดเรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ดีขึ้นต่อเลยครับ
ครับ แล้วส่วนต่อไปก็จะส่งผลกับตัวราคาหมูกับไก่ครับที่น่าจะ bottom ไปแล้วในเดือนตุลาคมครับซึ่ง ปีหน้านะครับก็ ครึ่งแรกครับก็น่าจะมีปัจจัยบวกจาก ทั้งฤดูกาลครับแล้วก็ตัวเอลนีโญครับที่จะทำให้ supply มันน้อยลงทำให้ราคามันดีขึ้นครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นตัวธุรกิจในตัวเมืองจีนครับCTI
อืม
นะครับซึ่งน่าจะขาดทุนน้อยลงครับ แล้วก็ส่วนที่4ครับก็คือตัวต้นทุนวัตถุดิบที่ก็เคยพูดถึงอยู่แล้วว่าปีหน้าน่าจะเริ่มเป็นขาลงนะครับก็สำหรับตัว CPF นักวิเคราะห์เราก็ยังเชียร์อยู่นะครับ เป้าหมายที่26บาทครับ
ครับคือแม็กพูดทางอาทิตย์ขนาดนี้สงสัยจะดู CPF ต่อได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> หรือว่าไป cover CPF แล้วเนี่ยในส่วนของตัวกราฟบ้างนะครับตอนนี้ก็มันอาจจะมีการ take profit ลงมาบ้างสั้นๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเล่น rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าดูเป็นทรงของตัว earning momentum นะครับแล้วก็ความแบบที่เป็นหุ้นกองนะบางคนเขาเรียกเป็นแบบหุ้นเหมือนมันกองอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับมันก็น่าจะเป็นเฟสของการ rebound อยู่นะครับแต่อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นพักเป็นลูกย่อยไปนะครับแล้วก็รับแถวๆสัก19นี่แหละนะครับแล้วก็เทรดขึ้นไปนะครับก็ถ้าทะลุแถวๆ20ได้ก็อาจจะขึ้นไป 20.5 แถวๆนี้ก็ค่อยๆดูเป็นต้านไปแต่ละต้านไปนะครับ อันนี้ CPF จบไปเนาะ
ครับโอเคครับก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่ไนท์ที่ผมอยากให้พี่ไนท์ลองดูหน่อยผมเห็นวันก่อนช่วงตลาดเราปิดตัวบิตคอยน์ขึ้นไปแตะ
อืม
ระดับ 42,000 แล้ว
อืม
อันนี้ 44,000 แล้วโอ้โห
44,000แล้ว อ่า
ขึ้นไปอีกครับก็อันเนี้ยวันนี้เราก็เห็นว่า แก๊งกลุ่มบิตคอยน์เขา มาเล่นกันถูกไหมครับวันนี้
อืม
หุ้นขึ้นมาจะให้พี่ไนท์ช่วยอัปเดตตรงนี้หน่อยละกันนะครับ
เวลาบิตคอยน์มันขึ้นนะครับสิ่งแรก ที่คิดก็คือทำไมเราไม่มี <laughs> นะหลายคนก็คงคิดอย่างนี้เพราะว่าถ้าฟังนี้ก็คือราคาส่วนใหญ่ก็รายการนี้ก็คือเกี่ยวกับหุ้นนะคนน่าจะอยู่ที่หุ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ามีหุ้นมาคนก็จะไปหาหุ้นที่มันเชื่อมโยงแหละนะครับก็อาจจะบิตคอยน์อาจจะไปเล่นยากนิดนึงนะครับก็ไปเล่นตัวที่เป็นหุ้นที่เชื่อมโยงนะส่วนใหญ่มันมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราไปย้อนอดีตดูแบบสักปีกว่าๆมั้งหรือ2ปีประมาณเนี้ยช่วงที่บิตคอยน์มันฮิตๆนะครับถ้าไปดูกราฟเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับประมาณน่าจะปีสักเท่าไหร่นะ2021แถวๆเนี้ยต้นๆ22แถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูเรื่องของตัวหุ้นที่มันเฉลยออกมาตอนนั้นนะครับว่ามีการทำที่เกี่ยวกับบิตคอยน์นะครับหลักๆก็จะเป็นมีคนที่ซื้อบิตคอยน์ไว้ในมือด้วยเนี่ยก็มีนะครับอย่างตัว TTA วันนั้นเล่นขึ้นมาก็เป็นตัวหนึ่งที่มีบิตคอยน์ในมือนะอย่างตัว Brook อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำพวกเหมืองขุดบิตคอยน์อย่างพวก JTS ที่เล่นขึ้นมาวันก่อนเนี่ยเราก็เห็นข่าวกันไปแล้วนะครับแล้วก็อย่างตัวที่เล่นต่อเนื่องเลยบอทก็เกาะจังเลยตัวนี้นะครับอย่างตัวซิก้าเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอนนั้นก็เล่นตีคู่มากับ JTS เหมือนกันนะครับก็มีเรื่องของพวกเหมืองบิตคอยน์นะครับหรือคนที่มี license ที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็อย่างตัว XPG นะครับก็เป็นคนที่มี license ที่ค่อนข้างน่าจะครบที่สุดคนหนึ่งในอุตสาหกรรมนะครับในการทำสิ่งต่างๆนะเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับที่ผ่านการอนุมัติจากตัวกลต.ไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็หุ้นพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่คนอาจจะไป หยิบจับเป็นประเด็นเรื่องของ Bitcoin แล้วก็มาเล่นนะครับแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นหุ้นที่เป็นเหมือง Bitcoin ที่มันเคยฮิตเมื่อก่อนนะครับผมอาจจะแชร์ข้อมูลให้ฟังแล้วกันว่าปกติถ้าเขา run อยู่แล้วเขาก็ขุด Bitcoin ในต้นทุนเขาอยู่ประมาณสัก 30,000 ประมาณนี้นะครับเอาเลขกลมๆแล้วกันนะเอาค่าไฟใหม่อาจจะอยู่สัก
ครับ
30,000 กว่านะครับดังนั้น ตอนที่ Bitcoin มันลงมาต่ำกว่า 30,000 เนี่ยตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าขาดทุนแน่นอนนะครับขุดมาเนี่ยก็ขายแล้วขาดทุนเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดเครื่องไปอะไรเงี้ยหรือขายเครื่องสำหรับบางคนนะแต่ว่าตอนนี้พอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็เริ่มมีกำไรแล้วเพราะต้นทุนมันก็ free cost เท่าเดิมนะพอเริ่มมีกำไรคนก็เริ่มเก็งขึ้นมาแล้วว่ามันจะมีกำไรจากการขุด Bitcoin แล้วก็ความต่อเนื่องของมันก็คือมันเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการ halving นะปกติ Bitcoin จะมี halving ทุกๆกี่ปีก็ว่าไปเนี่ยซึ่งมันจะอยู่ช่วงเร็วๆนี้แหละทำให้ตัว Bitcoin มันถูกเก็งราคาขึ้นมาอันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ถามว่าเราไปเล่นหุ้นไหนในกลุ่มนี้นะคงไม่กล้านะเพราะมันก็คือเบี่ยงยิ่งกว่า Bitcoin อีกนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มที่เป็นเชื่อมโยง Bitcoin นะครับแม็ก
อ๋อโอเคครับก็เดี๋ยวผมเข้าช่วงคำถามเลยแล้วกันนะครับก็ขอสวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับวันนี้เห็นพี่เอกมาด้วยครับสวัสดีครับคุณบีระบองครับแล้วก็คุณนิคมครับสวัสดีครับ
ได้ครับ พี่เอกมาในแชทเหรอ
พี่เอกมาในแชทครับบอก FC Night
ไม่พี่เอกไม่มา ในไลฟ์
FC พี่ไนท์ครับ วันนี้คำถามอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็อาจจะผมก็อาจจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ไนท์เห็น
คำถามไม่มี
วันก่อนกับพี่เอก
มีสองอย่างนะคือตอบได้เคลียร์กว่าพี่เอกหรือว่าคุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะถามอะไร ไปต่อที่ไหนครับแม็ก
ไปตัวทองแล้วกันครับเห็นวันก่อนพี่เอกพูดถึงตัวทองทองวิ่งขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาแล้ว
ทองนะ ทองอาจจะ เข้าใจว่าไอ้พวกภาพรวมๆของสินทรัพย์เสี่ยงนะจริงๆมันก็ขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็เรื่องของคริปโตอะไรพวกนี้ที่ขึ้นมาก็ทองก็อาจจะขึ้นมาบ้างนะก็อาจจะเล่นกันมานะครับแต่ว่าระดับนี้นะมันน่าจะเป็นช่วงของการพักฐานเนาะอาจจะต้องรอตัวฐานใหม่ก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าราคาที่ชูดไปตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะลองต้องดูใน paper ที่พี่เอกอัปเดตนะแต่ถ้าเราดูในแง่ของภาพการ trading แถวนี้นะครับมันหลังจากมันเบรกตัว high ขึ้นไปแล้วก็ต้องปล่อยให้มันพักลงมาบ้างนะครับสำหรับใครที่จะซื้อปีใหม่นะครับก็ <laughs> อาจจะซื้ออาจจะพอถัวไว้ได้นะครับแถวๆนี้นะครับถ้ามันเบรกขึ้นไปต่อเบรกขึ้นไปใหม่นะครับก็มีโอกาสอาจจะขึ้นไปได้นะครับก็ ประมาณนี้นะตัวทองนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามมากสำหรับตัว asset นี้นะ
ได้ครับสวัสดีครับคุณแก้วครับ ก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับพี่ไนท์ได้ข้อมูลกับพี่ไนท์ครบถ้วนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่เอก โอ้ พี่เอกน่าจะมาถูกไหมครับพี่ไนท์หรือว่าจะเป็นพี่ไนท์ต่อ
<chuckles> พี่เอกน่าจะอันนี้คือคำถามหรือคำตอบ
คำถามครับคำถามเพราะมีคนเขียนมา
<laughs>
FC พี่ไนท์ครับเห็นพี่ไนท์น่าจะมี FC เยอะนะพี่ไนท์เขาก็ไลฟ์อยู่ทุกเช้าถูกไหมครับพี่ไนท์
อ๋อถือโอกาสไปมีตอนเช้านะครับก็จริงๆแล้วนอกจากรายการบ่ายที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทาง Research เราก็จะมีรายการเช้าด้วยนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะติดตามรายการเช้าเพื่อเป็นการเตรียมที่จะเทรดตลาดตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับก็เป็นเวลาเรา login เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสตรีมมิ่งที่เราอยู่ใน พอร์ตที่เรา login ปกตินะหรือว่าเป็น login ผ่านหน้าเว็บนะครับมันก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า iChannel นะครับลองหาเมนูนั้นดูนะครับประมาณสัก 8:40 8:50 แถวๆเนี้ยนะครับก็จะมีไลฟ์รอบแรกก่อนตอนเช้านะครับก็ตอนนั้นก็จะเนื้อหาค่อนข้างอัดแน่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อนจะมาเป็นตัวไลฟ์ตัวรอบบ่ายอย่างเวลาเนี้ยนะครับก็อาจจะประชาสัมพันธ์รายการเช้าไปด้วยเลยนะครับ ประมาณนี้ครับแม็ก
ได้ครับก็วันนี้เราก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแล้วก็พบกับรายการตัว StockSignal กับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายโมงครึ่งถึง2โมงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ